นี่เป็นไงคะคุณผู้ชมคะดอกไม้ทั้งหลายสวยมาก แต่ดิฉันไม่ได้จัดนะคะคุณผู้ชมค่ะเยี่ยมมองกองถ่ายกับสรีมามะวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมนะคะมาที่เบื้องหลังกองละครเรื่อง 8 ยอดมนุษย์ธรรมดาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นของนางเอกสาวซอโซ่ค่ะเขารับบทเป็นทีมเบื้องหลังในการจัดงานดอกไม้นะคะจัดดอกไม้ในงานแต่งให้กับเจ้านายค่ะ อุปสรรคก็มีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะได้ข่าวว่ามีคนกลั่นแกล้งคุณผู้ชมคะดิฉันอยากจะรู้จริงๆนะคะใครกล้าทำเรื่องราวแบบไม่ดีแบบนี้นะคะ ในละครเรื่องนี้นะคะ เอาเป็นว่าตามสรีมาดีกว่าค่ะว่า ใครเป็นคนทำโซโซ่ค่ะ มาค่ะ ทุกช่อดอกไม้ที่ตกแต่งอย่างสวยงาม ในงานวิวาห์ฉากใหญ่ในละคร 8 ยอดมนุษย์ธรรมดา ในเรื่องนี้ก็ปูทางมาว่าเป็นฝีมือของนักแสดงสาวซอโซ่ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ เจ้าตัวก็รับบทเป็นแพรเจ้าของร้านดอกไม้ประดิษฐ์ เป็นคนทำเองทุกอย่างเลยนะคะ สวยมาก เรียกได้ว่านี่คือโอกาสครั้งใหญ่ที่แม่ค้าตั้งแผงขายช่อดอกไม้ งานรับปริญญาหน้ามหาวิทยาลัยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่จู่ๆก็มีโอกาสทำงานใหญ่ จัดดอกไม้ตกแต่งในงานวิวาห์แบบนี้ค่ะ แต่เพราะคู่แข่งทำดอกไม้จากผ้าใยบัวมีเยอะ กว่างานวิวาห์ครั้งนี้จะเกิด ก็เจออุปสรรคที่ทำให้ท้อเหมือนกันค่ะ บอกให้จัดสวยให้ดีและให้มันลดกว่านี้ ไม่ได้ยินอยู่ยังไงฮะ แพรเลื่อนตรงนี้ไปทางนั้นสิ สวยคือยังไงไม่รู้จักหรอกคำว่าสวยน่ะ
แบบนี้หรือเปล่าคะ
ดู เอา ช็อต feel เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับซอโซ่ค่ะ เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะถ้างานแต่งงานข้างล่างไม่มีคนนี้ไม่มีวันเลิศค่ะ เป็นยังไงเป็นยังไง
ถูกค่ะ ก็รับบทเป็นแพรนะคะ ซึ่งในเรื่องก็คือวันนี้เนี่ยคือเป็นคนจัดดอกไม้ทั้งหมดในงาน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่นะ ก็แอบแอบไปไม่เป็นไรเธอก็ไม่น่าพูดความจริงให้คุณผู้ชมอินหน่อยเอาใหม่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 
แอบแอบแอบ เอาเหรอเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคค่ะวันนี้แพรนะคะ ก็ <laughs> เป็นรับบทเป็นแพรเป็นเจ้าของสวนดอกไม้ไม่ใช่ เจ้าของคนจัดสวนจัดดอกไม้ในวันนี้ค่ะงานแต่งงาน
จากความรู้สึกของแพรในเรื่องมาจนถึงซอโซ่นอกจอ ดูออกเลยว่าภูมิใจในงานวิวาห์วันนี้มากๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำของบ่าวสาวค่ะ แต่เรื่องร้ายๆที่เจอมาแพรผ่านมาได้ เพราะคนนี้ค่ะพจน์น้องชายของแพรในเรื่องนั่นเอง ที่รับบทโดยบอสธนบัตรที่อยากเห็นพี่สาวประสบความสำเร็จ และไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆเรียกได้ว่าถ้าไม่มีน้องชายคนนี้ แพรอาจไม่ตอบรับจัดดอกไม้ในงานแต่งครั้งนี้ก็เป็นได้นะคะ
ผมเป็นน้องชายที่แสนดีฮะเรานี่แทบจะไปแก้แค้นแทนพี่ด้วยซ้ำฮะเราแบบว่าเป็นสายลุยเป็นน้องชายสายลุยฮะสายบู๊
ค่ะ
ครับผม
เนี่ยนะคะมีน้องชายไว้ปกป้องพี่สาวอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณน้องบอสค่ะ แต่ในเรื่องคุณผู้ชมคุณหน้าเจ้าบ่าวคนนี้หรือเปล่าใช่โออนุชิตไหมคะใช่แหละหน้าแบบนี้เนี่ยต้องพี่โอเท่านั้นไปคุยกันหน่อยดีกว่าไปมายังไงถึงได้มาเป็นเจ้าบ่าวในเรื่องนี้เนี่ย
ก็มาสนุกสนุกฮะก็คือรู้จักกับผู้กำกับมุกมิกคือรู้จักตั้งแต่ตอนมาริลาแล้วตอนที่โอมีโอกาสเป็นผู้กำกับมุกมิกก็คือมาช่วยกำกับมาเป็นผู้ช่วยพอโอรู้ว่าอันนี้เป็นการกำกับเรื่องแรกของมุกมิกโอก็แบบมีอะไรให้เล่นไหมอยากเล่นก็เลย
ค่ะ
มาเป็น
เอ็กซ์ตร้า
นักแสดง รับเชิญประกอบสุดๆครับ
เข้ามาในงานแต่งแล้วแอบตกใจเหมือนกันนะลูกพี่โอแบบไปถ่ายมายังไงคะเนี่ย
เพิ่งถ่ายวันนี้เลยฮะถ่ายวันนี้เลยน้องคนนี้เป็นคนถ่ายสวยมาก
ตายแล้วน้องคนนู้นนะคะ
ใช่ครับน้องใส่แว่นแล้ว ก็คือเดี๋ยวโอจะเดินดูเพราะว่ายังไม่เห็นเหมือนกันครับ
ได้พาไปเดี๋ยวให้พี่โอพาไปดูแต่ละรูปนะคะคุณผู้ชมค่ะ งานแต่งที่แบบว่าดูจริงจังแล้วก็ดูแบบ ที่สุดมาก
พรีเวดดิ้งมาก
เป็นไงพี่โอ
พรีเวดดิ้งสุดๆ
เห็นแล้วพร้อมหรือยังคะในชีวิตจริง
ยังไม่รู้เลยว่าโอจะไปเป็นบาปกรรมของใคร
เอา เนาะ
ครับใช่ใช่ใช่
ก็ไม่รู้ว่าชีวิตจริงจะได้เห็นงานแต่งพี่โอเมื่อไหร่นะคะแต่เรื่องนี้เจ้าสาวเขาสวยมากๆเลยค่ะ มือสาวไว้แล้วนะ สำหรับตอนต่อไปพบกับตอนของทิวลิป บิวตี้บล็อกเกอร์ที่รับบทโดยมิมรัตนาวดีค่ะในเรื่องตามมาลุ้นกันแล้วก็ให้กำลังใจกับทิวลิปเยอะๆนะเพราะว่านอกจากความฝันอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบจริงจังแล้วเส้นทางของเธอเนี่ยดูเหมือนไม่ง่ายด้วยเพราะต้องหาเงินซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ทำคอนเทนต์ลงโซเชียลด้วยตัวเองโดยตอนแรกพบกันหน้าจอ ThaiPBS ศุกร์ที่ 21 มิถุนายนนี้เวลา 20:30 น.ค่ะ อาซุรีมามะ ThaiPBS รายงาน